สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับ อุดรพารวยมาพบกับสมาชิกของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ 15 เมษายนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับนำแนวทางเลขมงคลเลขเด่นของสำนักต่างๆ มาสรุปรวมให้กับสมาชิกเราที่สอบถามมาอยากได้นะครับ อยากได้เลขของสำนักต่างๆนะครับ เราก็มาสรุปให้กับ FC สมาชิกอุดรพารวยนะครับ ก็จะเริ่มจากไทยรัฐครับ ไทยรัฐเลขเด่นก็มีเลข 1 เลข 3 เลข 2 เลข 6 เลข 4 นะครับ บางกอกทูเดย์นะครับมี 6 นะครับ ครับเดลินิวครับ มหาทักษา แล้วก็ปิดท้ายด้วยแม่นมากครับเด่นที่ 3 นะครับ เด่นที่ 3 ครับก็มาดูกันเริ่มจากไทยรัฐครับ ประจำงวดวันที่ 16 เมษายนนี้ครับ ไทยรัฐให้เด่น 1 3 2 6 และ 4 ครับ ก็มีเลขเด่นอยู่ 5 ชุดตัวเลขนะครับ 1 3 2 6 4 ครับ ก็ลองจับดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนเราชอบตัวไหนนะครับ ก็ 5 ชุดตัวเลขนะครับสำหรับไทยรัฐประจำวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับ เป็นแนวทางใครชื่นชอบตัวเลขของไทยรัฐนะครับ ก็มี 5 ชุดตัวเลขนะครับ <coughs> บางกอกทูเดย์ครับ มี 6 มี 9 มี 2 มี 5 มี 0 มี 6 มี 3 มี 7 ครับ มีตัวเลข 8 ชุดตัวเลขนะครับ 8 ชุดตัวเลข 6 9 2 5 0 6 3 7 ครับ ครับใครชื่นชอบของบางกอกทูเดย์นะครับ ติดตามบางกอกทูเดย์ครับ ก็นำบางกอกทูเดย์ไปลงทุนนะครับ ครับก็เป็นแนวทางให้สำหรับงวดวันที่ 16 เมษายนครับ ตามมาด้วย Daily New ครับ Daily New ก็มี 7 ชุดตัวเลขนะครับ มี 6 มี 3 มี 0 มี 7 มี 4 มี 8 และ 1 ครับ 7 ชุดตัวเลขครับ 7 ชุดตัวเลข มี 6 มี 3 มี 0 มี 7 มี 4 มี 8 มี 1 ครับ 7 ชุดตัวเลขสำหรับ Daily New ประจำงวดวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับ ใครชื่นชอบตัวเลขของ Daily New ก็ลงทุนใน Daily New นะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปก็คือมหาทักษาครับ เด่นที่ 2 ที่ 3 1 8 และ 4 ครับ 2 3 1 8 และ 4 5 ชุดตัวเลขครับ 5 ชุดตัวเลขของมหาทักษานะครับ มี 2 มี 3 มี 1 มี 8 และเลข 4 ครับ เป็น 5 ชุดตัวเลขใครที่ติดตามของมหาทักษาครับก็ลองลงทุนดูนะครับ มหาทักษาให้ 5 ชุดตัวเลขนะครับ 5 ชุดตัวเลข ครับ ต่อไปนะครับ แม่นมากครับแม่นมากขั้นเทพครับเด่น3ครับมี 3 1 3 2 3 3 3 8 3 9ครับ 3 1 3 2 3 3 3 8 3 9ครับสำหรับแม่นมากขั้นเทพงวดวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับเด่นที่3ครับเด่นที่3ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทางสำหรับ ใครที่ชอบลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ลองนำตัวเลขของ สำนักต่างๆครับขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุดรพารวยนะครับขอบพระคุณ สำนักต่างๆครับที่เอื้อเฟื้อตัวเลขมงคลให้กับ สมาชิกของเรานะครับนำไปลงทุนเป็นแนวทางครับ ขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่ครับในตอนต่อไปสำหรับ ตอนนี้สวัสดีครับ